อรุณสวัสดิ์ Good morning Good morning วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปี ตอนภาพที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณเมืองอูตาเน่หรือว่าเป็นเมืองรากุนด้านะประเทศสวีเดนนะก็มาสวัสดีนะช่วงภาคเช้านะที่บริเวณราชานุสรณ์นะรัชกาลที่ 5นะซึ่งวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะก็มีหิมะหรือว่าพายุนะได้โปรยปลายหิมะลงมานะทำเอาความชุ่มเย็นนะเย็นทั้งกายเย็นทั้งใจนะซึ่งปีใหม่หลายคนหลายท่านก็อาจจะตั้งความปรารถนาสิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปก็เริ่มต้นสิ่งที่เป็นมงคลหรือว่าสิ่งที่ดีอันนี้ก็เป็นบริเวณถนนเรียกว่าถนนจุฬาลงกรณ์มหาราชาหรือว่าถนนของรัชกาลที่ 5 นั่นเองซึ่งจะอนุรักษ์ไว้ก็จะยาวไปประมาณสัก 3 กิโลหรือ 4 กิโลนะลงเข้าไปตรงแม่น้ำที่เสด็จขึ้นมาซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะประมาณ 9 นาฬิกาก็นี่บริเวณนะบรมราชานุสรณ์ก็มีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 อยู่ด้านในนะครับซึ่งทางวัดพุทธารามร.5 ก็ได้จัดกิจกรรมนะคลาสสิกก็คือสวดมนต์ข้ามปีซึ่งก็ทำกันทุกวัดก็มีปฏิบัติธรรมก็จะเริ่มวันนี้ก็เริ่มมาทั้งวันก็จะเริ่มสวดข้ามปีพร้อมกับที่ประเทศไทยก็เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งถ้าเป็นที่สวีเดนก็ประมาณเวลา 5 โมงเย็นนะ5 โมงครึ่งก็จะร่วมกัน ก็สวด นะชัยมงคล เฉลิมฉลอง พุทธศักราชใหม่ 2566 ตอนนี้หิมะหนามากเลยนะครับตอนนี้ หิมะ หนามากเลย อันนี้เป็นบริเวณบรมราชานุสรณ์ซึ่งก็จะมีพระราชประวัติของรัชกาลที่ 5 บรมรูปในที่เสด็จประพาสยุโรปนะซึ่งน้ำข้างในนะตรงสะพานตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะสามารถไปเดิน หรือไปยืนได้นะ ตรงนี้ เป็น สถานที่ประวัติศาสตร์ ที่ รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาส พร้อมด้วยกับคิงของสวีเดน แล้วก็มาประทับที่ตรงนี้นะชาวไทย ทั้งหลาย รวมกับชาว สวีเดนก็เลยได้จัดสร้างเป็น บรมราชานุสรณ์ซึ่ง เป็นศิลปะ แบบไทยๆ ก็คือจตุรมุขเป็นศาลาจตุรมุขก็คือ มีหน้าสี่หน้านั่นเองนะจตุแปลว่าสี่ นะคล้ายๆวัดเบญจมบพิตร คล้ายๆลักษณะนะครับข้างในก็จะมี บรมรูปแล้วก็ มี รูปวาด นะเช่น อาการเลิกทาสเป็นต้นแล้วการเสด็จมาเยือนยังยุโรปนะ มีนั่งรถม้านะซึ่งสถานที่จริงก็ไม่ไกลจากตรงนี้ประมาณสัก2 กิโลเมตร เดินลงไปก็จะมี แม่น้ำ นะสายประวัติศาสตร์นะซึ่งธรรมชาติดีมากเป็นป่า เขาลำเนาไพรนะครับธรรมชาตินานๆจะมีรถมาสักคัน ซึ่งฤดูหนาวหรือว่าฤดูหิมะเนี่ย ก็จะเป็นปกติของเขานะครับถ้าเป็นฤดูร้อนก็จะมีคนมา ไหว้มากราบ บูชาสักการะ เสด็จพ่อร.5ซึ่งมีทั้งชาวไทย และชาวต่างชาตินะครับมาตรงนี้เพราะว่าจะเป็นที่รู้จัก ของชาวต่างชาติแต่ถ้าเป็นหน้าหิมะนี่ก็จะนะวิเวโกก็คือมีความวิเวก นะความสงบ นะในช่วงปีใหม่นี้ ถามว่า อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับปีใหม่ นะขอการยกจิตยกใจให้เข้าสู่ธรรมะเนี่ยเป็นพรอันประเสริฐ ที่สุดนะว่าไอ้สิ่งที่เราไม่เคยมีเช่น สติปัญญาสมาธิเนี่ยเราก็ทำให้มันมีขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นในปีใหม่นี้ สิ่งที่มัน ไม่เป็นมงคลไม่ ที่มันไม่ดีเราก็อาทิ้งไว้ที่ปีเก่าเราก็เริ่มต้นนะ เรียกว่าเริ่มต้น นะทำสิ่งที่เป็นมงคลขึ้นมาก็คือทำสิ่งที่เป็นสาระหรือว่าเป็นประโยชน์นะ ก็คือ ธรรมะให้มันยกระดับจิตใจของเราเนี่ยให้มันเข้าสู่ธรรมะได้มากเท่าไหร่อันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เป็น พรอันประเสริฐนะพรมาจากวระวระแปลว่าประเสริฐแปลว่าเป็นพระนะ สิ่งที่ประเสริฐก็คือ ประเสริฐทั้ง ทางธรรมทางโลก ก็ขอให้ จงปรากฏบังเกิดมีนะ กับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น นะ โยม นะที่เข้ามาหลายท่านด้วยกันมีโยม นะมีทั้งโยมทั้งพระนะก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ขอให้มีความสุขนะความเจริญนะสร้างเหตุดีนะชีวิตก็ดี นะอันนี้ครับเป็นบริเวณที่ให้ชมภาพในช่วงภาคเช้า ก็เป็นศาลาทรงจตุรมุขซึ่งข้างในก็จะมีพระบรมรูปรัชกาลที่5ซึ่ง ที่มาอยู่นี้ก็มีโยม บางท่าน ได้อธิษฐานนะอธิษฐานขอให้มีความสำเร็จบางอย่างบางประการ นะเขาก็ประสบผลสำเร็จนะเขาก็ฝากถวายพานพุ่มต่างๆผ่านโยมก็ คงอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัย ถ้าเราทำเหตุไว้ดีนะสิ่งที่เราหวัง เราคาดไว้ก็ดีอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง สำหรับวันนี้ ก็5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งนะก็จะได้เริ่มสวด 5 p.m. ก็คือให้มันพร้อมกับเวลาที่ประเทศไทย อาจารย์ มาแล้วอาจารย์พรหมรังสีก็คือท่าน อันนี้ สายอินเดียนะครับสายอินเดียโยม โยมจ๋าจารุวรรณ โยมหลายท่านนะแต่ก็จำชื่อไม่หมด ก็5 โมงนะประมาณ5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป5 โมงครึ่งก็จะ สวดชัยมงคลเฉลิม ฉลอง ในเทศกาลข้ามปี นะ ร่วมกับ ทั่วพร้อมกับประเทศไทยนะ ให้มันพร้อมกัน ซึ่ง ตอนนี้อากาศก็เย็นสบายวันนี้ หลังจากพายุหิมะมาทั้งวันแล้วเมื่อวานนี้นะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน บรรยากาศรอบๆอันนี้ มีฝนหิมะลงมานะก็เลยทำให้ ต้นไม้ สะอาดแต่ก่อนก็ขาวนะพอเจอฝนเข้ามาวันนี้นะ ก็ทำให้ต้นไม้นี่สะอาดขึ้น แต่หิมะก็ยังมีอยู่นะยังไม่ละลายก็ นี่นะครับ บรรยากาศในช่วงเช้า ก็ นะมา สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน นะครับ ปีเก่าผ่านไป นะเวลาจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลาแต่ละขณะขณะ ทีนี้เราชาวโลกก็มาสมมุติกันนะ ว่าเป็นปีใหม่จะเข้ามาแล้วนะ เราก็ทำหน้าที่ตามสมมุตินะที่ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ อันนี้จะเป็น บริเวณด้านเทือกเขาที่วัดตั้งอยู่ห่างจากนี่ประมาณ300 เมตร ก็อยู่ตรงนี้นะครับ วัดพุทธาราม นี่นะครับ ก็ ปีใหม่นี้ก็ ให้ทุกท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีสติมีปัญญานะแก้ไขปัญหาชีวิต นะ ใครมาสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ สาธุสาธุอ้าวโยมมาจาก ลอนดอน โยมหมู โยมจารุวรรณแล้วก็ท่านพรหมรังสี อันนี้เป็น บริเวณ ตรงนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนเขาก็จะเปิด เป็นร้านอาหารไทยนะครับของคุณโยมแซก ที่ ภาวนาที่วัดไว้เหมือนกันนี่นะครับ ตอนนี้ก็เงียบเหงาเพราะว่า เป็นฤดูหิมะเปิดไม่ได้ไม่มีคนนะครับอันนี้เป็นรถม้า ทำสไตล์ นี่ครับเส้นนี้ครับถนนเส้นนี้ ที่จะเดินลงไปที่ แม่น้ำสายประวัติศาสตร์ประมาณสัก2 กิโลเมตรนะเดินไปประมาณสัก2 กิโลเมตรได้ นะใครจะร่วมสวดมนต์ ออนไลน์ ข้ามปีนะ5 โมงเย็นนะ5 PM 5 PM ให้มันพร้อมกับที่ประเทศไทยประเทศไทยเขาก็จะตื่นตัวมาก นะช่วงนี้เพราะว่าโควิดเริ่มจะหายแล้วนะ ก็สวดกัน5 โมงเย็นเป็นต้นไป5 โมงครึ่งนะก็สวดชัยมงคล เป็นการ เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาด้วยนะที่ทรงประชวร นะใครจะร่วมก็ ที่ Facebook Live นะ อันนี้ครับบริเวณตรงนี้ ก็จะมีกวางนะมีกวางเหมือนกันกวางมากินอาหารตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณวัดก็ตั้งอยู่ตรงเนินเขาตรงนี้แหละเนินเขา อันนี้ก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ท่านใดจะร่วมสวดมนต์กันก็ 5 PM 5 PM ก็ประมาณ 5:30 อีก 5 โมงตอนเย็นนะซึ่งมันก็จะ เป็นเวลา 5 ทุ่มของที่ประเทศไทยหรือว่า เวลาที่ เที่ยงคืนจะเคลื่อนของเป็นวันใหม่ แต่ถ้าทางพระพุทธศาสนานี่เขาจะเอา อารุณเป็นหลักเอาดวงอาทิตย์เป็นหลักอารุณขึ้นถึงจะนับเป็นวันใหม่ แต่ถ้าทางโลกเขาก็จะนับเวลาเที่ยงคืน เที่ยงคืนเคลื่อนไป 0.01 แล้วก็เริ่มเป็นวันใหม่ แต่ถ้าเป็นทางพระพุทธศาสนา ท่านจะให้นับที่อรุณ อรุโน นะคืออรุณ นี่เป็นบริเวณ ถนน หมู่บ้านของอุตาเน่นะ อันนี้นะครับตรงนี้เขาก็เรียกว่า ปาวิจุงปาวิจุงก็คือเหมือนสถานที่สำคัญ นะสถานที่ร5นะท่านเขาเรียกว่าปาวิจุง ไทยปาวิจุง คล้ายๆว่า เหมือนเป็นที่สำคัญที่ประวัติศาสตร์เป็นโบสถ์เป็นอะไรแบบประมาณนี้ นะอากาศวันนี้ไม่หนาวมาก เพราะว่า หิมะตกไปแล้ว วันนี้มีฝนหิมะลงตั้งแต่เมื่อคืน ฝนก็ช่วยชำระล้างไปทำให้ใบไม้เขียวขึ้น นี่นะครับ บริเวณ เดินไปอีกนิดก็จะถึงวัดแล้ว โยมบางท่านบอกว่าหิมะสวยงาม นะ หิมะถ้าเป็นคนไทยเราไม่เคยเห็นก็จะชอบนะ แต่ถ้าเป็น ฝรั่งที่เขาอยู่ที่นี่ เขาเกิดที่นี่เนี่ยเขา ก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของเขาแต่เขาก็ เดินทางไปไหนลำบาก แต่ถ้าไม่ตกก็เป็นเรื่องผิดปกติ ผิดธรรมชาติของเขา นะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบฤดูร้อนถ้าเป็นฝรั่งที่เกิดที่นี่นะ ฤดูร้อนของเขามันก็จะ ไม่ร้อนมาก ก็จะสบายสบาย นี่นะครับ มาแล้วท่าน สิริมังคโล สิริมังคโตคูบา อันนี้ให้ชมบรรยากาศทางที่จะเดินไปวัด ก็ไม่ห่างกัน ตอนเช้าๆก็ได้ มาเดิน ออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายเพื่อ ให้อาหารมันย่อย แล้วก็ท่านก็ว่าการเดินจงกรมเนี่ย ในจังกมสูตร มีอานิสงส์ด้วยกันทั้ง5ประการ นะครับ5ประการยกตัวอย่างเช่น ทำให้ อดทน ในการเดินทางไกล แล้วก็ อาหารย่อยได้ง่าย โรคภัยไข้เจ็บก็น้อยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลย อานิสงส์ของการจงกรมเนี่ยการ เดินเนี่ย จังกมนะ แปลตามศัพท์ก็คือการก้าวเท้า กะมุปทวิเขเปในการก้าวเท้า ก็คือสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมเนี่ย จะตั้งมั่นอยู่ได้นาน นี่นะครับถึงบริเวณวัดแล้ว ซึ่งอยู่ตรงเชิงเขา นะ ถึงแล้ว นะ ก็เรียนเชิญเจริญพรนิมนต์ วันนี้ 5 โมงเย็น 5 PM ถ้าเป็นเมืองไทยก็ 5 ทุ่ม อาจจะได้สวด มนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปีแต่จริงๆเราก็ สวดกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วแหละ แต่ก็ ในช่วงเทศกาลเป็นการ นะรณรงค์นะ ทางเมืองไทยก็ตื่นตัวนะรณรงค์ ให้คนสวดมนต์ข้ามปี ถึงแล้วครับถึงวัด ก็จะสวดที่ อุโบสถหลังเล็กนี่ครับโบสถ์นะ มองเห็นอย่างนี้ก็คือเป็นทำไว้ทำเป็นโบสถ์เป็น ทำสังฆกรรมได้นะโบสถ์ก็ ห้ามเล็กกว่าพระ20 รูปถ้านั่งได้ก็เป็นโบสถ์ได้นะ ถึงแล้วครับ อันนี้ก็เพิ่ง กวาดหิมะไปเมื่อเช้า นี่นะครับ ถึงแล้วบริเวณวัด ซึ่ง ก็มีอาคารนะครับอาคารเก่าแก่หลังนี้ นะมีโยมถามเหมือนกันทำไมไปตั้งวัดอยู่ในป่าไกลจัง ไกลชุมชนมากห่างจากเมือง80 กิโลเมตร นะครับตรงนี้ ซึ่งอาคารก็เก่านะเก่าแก่มาก น่าจะเกือบ100 ปีแล้ว ที่มาสร้างไกลเนี่ยก็ต้องถาม อาจารย์เจ้าคุณนะ เจ้าคุณสวีเดน ก็คือ มีโยมถวายนั่นเอง โยมถวายทั้งบ้านทั้งที่ดินเลยนะ ถวาย ให้ เป็นของพระพุทธศาสนานะ ซึ่งถวายมาก็ยังไงก็อยู่อย่างเดิม นะ อาจารย์ให้มาช่วยพัฒนา ซึ่งมาตรวจสอบดูแล้วนะ ก็มีโครงการนะจะต้องสร้างใหม่นะก็ต้องรื้อสร้างใหม่เพราะว่ามัน สภาพไม้มันชื้นหมดแล้ว นะ อันนี้เป็นบริเวณ จะให้ดู อันนี้เป็นโบสถ์ที่สร้างใหม่ โบสถ์สร้างใหม่ ตรงนี้ก็ โบสถ์สร้างใหม่ก็ ใช้การได้ดีเพราะว่ายังใหม่อยู่ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปหินนะ ซึ่งหินนี่มีคุณสมบัติหรือว่าศิลาเนี่ย มีคุณสมบัตินะกันความเย็นได้ นี่นะครับบริเวณ นี่นะครับมาแล้ว ก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะ 5 โมงเย็นหรือ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป ก็จะสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกับประเทศไทยนะจะเป็นทาง Facebook Live หรือว่าทางออนไลน์ อาจจะมีโยมมาร่วม นะ หรือไม่มีก็ สุดแล้วแต่นะก็จะกำหนดเวลาไว้ประมาณนั้น นี่นะครับบริเวณ ขึ้นมาแล้ว มันเป็นฝนหิมะเมื่อคืนนะฝนลงเป็นฝนหิมะลงมา ก็ทำให้ชะล้าง ต้นไม้ก็เริ่มไม่มีเกิดใบสีเขียวขึ้นได้ สาธุสาธุ เดี๋ยว ช่วงเย็นค่อย พบเจอกันใหม่ถ้าเมืองไทยก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งสวดมนต์ข้ามปีกัน อาจจะพร้อมกันหลายวัดทั่วประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลก ที่ เรียกว่าทำเป็น กิจกรรมสิ่งที่ นะ สิ่งที่เป็นมงคลก็ว่าได้เพราะว่าการ ที่เราได้สวดสาธยาย พุทธมนต์เนี่ย จิตของเราก็ไม่ไปคิดอะไรก็อยู่ในบทสวดมันก็ทำให้เรามีสติ เพิ่มขึ้นมีสมาธิเพิ่มขึ้นนั่นเอง ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน